อ่ะยังไม่จบครับท่านผู้ชมครับ งานนี้ยังไม่จบครับผมก็เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับท่านผู้ชมเรายืนอยู่กับ JCB แล้วกันนะครับผู้ชมครับ ก็ยังไม่จบครับเหลืออีกประมาณ 4-5 ต้นนะครับ2 2 4 5 6 6 ต้นเนาะเหลืออีก6ต้นไม่นานครับไม่นานป่ะเดี๋ยวลุยกันเลยไปเลยไปเลยครับ เอาพี่จะลงทำไม ไปครับเดี๋ยวลุยกันเลยครับผมไปท่านผู้ชม ลุยกันเลยนะ 4-5 ต้นไม่นานครับ6ต้นไม่นาน นี่ไงนี่ไงนี่เขามีไอ้นี่ไว้ให้ละโอเค ไปครับเดินขึ้นไปเลย ช่วงเช้าๆครับผมหมอกกำลังลงเลย นะ เจอทางนี้เดินบ่อยนิดนึง เอามาเนี่ย ต้นหนึ่งไว้นี่นะครับ เอานี้ไปนู่นเลย ปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวต้นนี้ขึ้นเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม ต้นนี้ขึ้นเลย ตมนี่เรียบร้อย <laughs> หายจากพริบตานะครับผม แล้วก็มันจะมีอีก2ต้นตรงบริเวณนี้ใช่ไหม โอ้โหเสียงปั๊ม โคตรดีอ่ะ มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวจะไปสองเลย <laughs> เดี๋ยวจะควบสองเลย มาเดี๋ยวผมไปควบสองให้ดูท่านผู้ชม มานี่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  ควบสองเลยนะผมเอาสองเลยนะผมไม่สนนะ เออสภาพไม่ได้สักอันเลยอะไรวะเนี่ย อุ้ยอะไรวะเนี่ย อ่ะได้ต้นเดียวก็เอาวะ ปั๊บ3วิดีโอแล้วนะกับงานตัวนี้ท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหไปรัวๆเลยว่ะ อึ๊บโอ้โหไม่ได้ มันไม่น่าจะอุ้มยากขนาดนั้นนะ อันนี้น่าจะจบครับผม แม่เมื่อวาน วิดีโอที่แล้วนี่ ไอ้บ้านี่แม่งขับรถภาษาอะไรก็ไม่รู้ ทำเหล็กหกอ่ะท่านผู้ชม คุณผู้ชมได้ดูไหม โอ้โหดึงอาร์มช้ามากเลยว่ะ โอ้โหรถมีแรงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย มีแรงปะเนี่ย มีแรงปะถ้ามันมีแรงปะท่านผู้ชม ฮะ โอเคเดี๋ยวเราเอารถขยับรถคันนี้ออกก่อนแล้วกันเนาะ หมดแล้วหมดประโยชน์แล้ว ไม่ใช่หมดประโยชน์หมดหน้าที่ดิ อย่าไปเรียกหมดประโยชน์ อันนี้รอยใครเดินข้ามมาวะเนี่ยอุ๊ย แล้วก็ไปขับ JCB กันต่อนะครับผม คือเขาจะทำเป็นโกดังบ้าบออะไรวะท่านผู้ชม คุณผู้ชมดูจากรูปนะครับ น่าจะเห็นอยู่มั้งเนาะ เหลือ6ท่อนเดี๋ยวลุยกันเลยครับเดี๋ยวเอาเสร็จตอนนี้เลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ไปกันเลย ขออนุญาตขยับเข้ามาอีกแล้วกันเนาะจะได้แบบเสียงชัดๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ เสียงชัดเจนไหมท่านผู้ชมน่าจะชัดเจนนะครับผม วางดักหน้าตัวเองอีกแล้วดีมากเลย ดีมากเลย โอเค ปึ๊บ โอเคเราก็วางลงไปเลยนะครับ ปึ๊บเอ้ย ปึ๊บ วางปั้งไปเลยโอเคเรียบร้อย ทีนี้ก็มาส่วนของฝั่งนี้กันบ้างนะครับผม เดี๋ยวจบงานนี้เสร็จเดี๋ยวพากลับไปทำงานสะพานนะ ตรงแถวสะพานน่ะท่านผู้ชม งานสร้างบ้านให้บ้านคนรวยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระจกแตกโอ้โหอะไรวะเนี่ย ก็มุนเบิดซะแล้วอย่าจังสั้นเนาะท่านผู้ชม เละหมดพังหมดแตกหมด ปั๊บโอเคได้ทั้งดินได้ทั้งเหล็กอะ ตึม โอเคเรียบร้อย ทีนี้ก็เดินออกได้เลยครับผม เนี่ยครับดูเวลามันเดินนะท่านผู้ชมนี่ดูเวลาเดินดินนะครับ โคตรฟินนะเวลามันเดินอะดูเวลามันเดินบนดินดิ เดินเร็วชิบหายเลย อันสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม ตึม ยังไงต่อโอ้บอกให้เราเอารถออกอ๋อโอเคได้ เขาบอกให้เราเอารถออกนะครับ อ๋อเดินออกมาตรงนี้ไง ยังไงต่อ เทปูนโอ้โห เทปูนว่ะท่านผู้ชมเทคานนะเป็นงานเทคานนะทีนี้ โอ้โหเอาเรื่องว่ะมา เทคานกันต่อว่ะท่านผู้ชม เอาเรื่องยาวก็ยาวงานนี้เดี๋ยวถ้าแบบว่างานมันไม่สนใจไงก็เดี๋ยวผมไปทำนอกรอบกันอีกทีแล้วกันนะครับ หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว เอาเฮ้ยมันต้องไปทางนู้นไม่ใช่เหรอเฮ้ย ขอโทษนะครับผมกลัวแล้วครับ ขออนุญาตผ่านนะครับ ขออนุญาตผ่านนะ ขออนุญาตรักกัน ไปเลยครับผมไปเลยครับ ชูเวฟ ถามว่ามีไมค์ตัวนี้มันดีไหมดีนะครับเสียงดี <laughs> แต่การเอาคลิปแม่งลำบากมากๆครับท่านผู้ชมครับมันไม่เหมือนที่ไมค์ติดอยู่กับปากไง อันนั้นคือมันก้มไปไหนมันเงยไปไหนมันพิงไปไหนมันได้ยินหมดอะ แต่อันนี้มันไม่ได้ยินไงมันต้องมาติดไมค์ตลอดนะครับผม ก็ลำบากนิดนึงแต่ก็แลกมาด้วยความเสียงดี ตุ้ม นั่นไง ไป เดี๋ยวเรามาเทกันนะครับ แหม JCB แม่งกว่าจะทำเสร็จโคตรนานอ่ะ โอ้ยมาเอาตรงกลางแม่งเลย จอดตรงกลางไปเลยจะกลัวอะไรล่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่มันจะได้ทั่วถึง จะได้ทั่วถึงครับผม จะได้ทั่วถึงจะได้ทั่วถึง โอเค นะครับผม แล้วก็จะไปเอารถมาเทปูนนะครับท่านผู้ชมรถปูน รถปูนคันนี้แล้วกันนะครับผม ในดูที่มันหลอดเลือดมันเหลือเท่าไหร่หุ้ยเราไปซ่อมได้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเลยไปซ่อมตรงนี้แล้วกันเนาะ มัน mark ไปไหนนะเฮ้ย โอ้แล้วแบบ mark แล้วแบบมั่วไปหมดเลยแล้วพาอ้อมพาอะไรก็ไม่รู้นะครับผม มั่วชิบหายเลย นี่มันเครื่องอะไรวะเก่าๆนะ เนี่ย เครื่องอะไรวะ เดี๋ยวพาไปซ่อมเอาภารกิจก่อนตอนนี้ภารกิจของเราได้ที่60กับ 24% โอ้โหน้อยมากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวรีบขับรถให้มันพังครับแล้วก็จะได้ไปซ่อม เฮ้ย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 หลบหน่อยครับหลบหลบหน่อยหลบหน่อย คนกำลังมาไม่เห็นเหรอ ไฟแดงจอดทำไมมาเนี่ยมากับผมเนี่ย มากับผมแล้วคนจะชิบหาย สวัสดีลูกพี่ เนี่ยเดี๋ยวเราเติมตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เติมน้ำมันแล้วก็ซ่อมนะครับ เย้ยโอ้โห จะไปก็ไม่ไป เราเนี่ยจะไปก็ไม่ไป จอยจะหลุดมือซะแล้ว เอากดดี เราก็จะซ่อมนะครับอันนี้เติมน้ำมันก่อนปั๊บจาก 60% ก็จะกลายเป็น 64 นะครับแล้วซ่อมจาก 24% ก็จะกลายเป็น 28% โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดไปเลย เดี๋ยวเอารถไอ้นั่นมาด้วย เอาเฮ้ยออกไม่ได้นี่หว่า ถอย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  ใจเย็นครับใจเย็นครับ เบนซ์หรือเปล่าวะเนี่ยรถเบนซ์หรือเปล่าครับเนี่ย ใจเย็นนะครับ มันน่าจะลง mod ได้เนาะแต่ว่าก็ยากอะลำบากยากครับผมลง mod ไม่ได้หรอก ไป เลี้ยวเลยนะครับผม อุ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วรอยใครมาชนตรงนี้วะเนี่ยฮะ <laughs> มีแต่รอยเราทั้งนั้นครับผม ชนแล้วชนอีกชนแล้วชนอีกอยู่เนี่ยจักอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยอ๋อเรามีปูนอยู่นี่มา เฮ้ยเลยโอ้ยเลย โทษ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  เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมทำทางดีกว่าวะเนาะ ทำทางให้รถเข้าดีกว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ ผมมองว่านะเดี๋ยวทำทางให้รถเข้าสักหน่อยนึง ให้รถมันจะได้วิ่งแบบชิวๆอะไรเงี้ยนะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวทำทางให้รถเข้าสักนิดนึงเนาะท่านผู้ชมเนาะไป นะครับผม ทำทาง เพราะว่าเราแบบว่า เนี่ย ทำทางสักหน่อยนึง เนี่ยมันต้องงี้ดิ นี่มันต้องงี้เนี่ยท่านผู้ชมเนาะทำทางสักหน่อย ทำทางให้รถปูนข้ามไปเทปูนเนี่ยตรงเนี้ย ปึ๊บ บุ้งกีเขาอาจจะเล็กนิดนึงนะครับผมไม่เป็นไร เราให้อภัยได้ ปึ๊บล้วงดินครับ ล้วงดินมา นี่รถปูนจะได้ข้ามได้ปะโถเอ้ย เมื่อกี้จักอะไรก็ไม่รู้เนี่ย รถปูนเขาจะได้ข้ามได้เนี่ยลูกพี่มันจะได้ข้ามนี้ง่ายๆมาอะไรเสียงบ้าเลยเนี่ย ผมเกลียดมุมกล้องมากเลยมันจะวิ่งขึ้นบนทำไมเนี่ย คือเราต้องคอยปรับตลอดเลยแล้วดูตัวปรับมันก็รวนชิบหายเลยเนี่ยโอ้โห มีแต่แนวไม่สมประกอบมีแต่อะไรก็ไม่รู้ ทำทางครับ โอ้ยดินแข็งเหมือนกันนะท่านผู้ชม ดินแข็งมากๆเลยอ่ะ โอเค แตกหมดอ่ะพังหมดอ่ะ พังหมดอะถ้าผมทำอะ พังหมดอะถ้าให้ผมทำนะ โอเคเรียบร้อยครับผมไปเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะเดี๋ยววิดีโอหน้ามันลาดปูนกัน คุณผู้ชม วิดีโอหน้าพาเทปูนไป มาจอดข้างกันหน่อยเลย โอ้โห โอเคผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะสวัสดีครับนี่จอดข้างกันเลยโอเคเดี๋ยวเทปูนกันนะครับผมนี่รอยเราเดินมานี่หว่าโอ้โหสมจริงมากครับผม ไปครับ